สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาพบกับวิชานาฏศิลป์ไทย by คุณครูโจอี้อีกแล้วนะคะ ยินดีต้อนรับนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า ทุกๆคนเลยนะคะ ถ้าพร้อมแล้ว เรามาเริ่มเรียนหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งกัน เลยค่ะ ค่ะ หน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งนะคะ เรื่องจินตนาการสร้างสรรค์ค่ะ ค่ะ ในเรื่องนี้นะคะ ก็จะเกี่ยวกับ การแสดงท่าทางประกอบนิทานนะคะ และการแสดงท่าทางประกอบเพลงค่ะ เรามาดูที่หัวข้อแรกกันเลยนะคะ ค่ะ การแสดงท่าทางประกอบนิทานก่อนอื่น เราจะต้องรู้จักความหมายก่อนว่า นิทานมีความหมายว่าอย่างไร นิทานนะคะ หมายถึงเรื่องเล่าที่สืบต่อกันมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะคะ แล้วนำมาเล่าสู่กันฟังนะคะ อาจจะมีการเพิ่มเติมจากเรื่องจริง หรือเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจากจินตนาการของผู้เขียนนั่นเองค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาดูประเภทของนิทานนะคะ ประเภทของนิทานก็แบ่งออกเป็น แปด ประเภทนะคะ ได้แก่ หนึ่ง นิทานปรัมปราค่ะ นิทานปรัมปรานะคะ เป็นนิทานที่เกี่ยวกับเนื้อเรื่องเพ้อฝันนะคะ เป็นเรื่องที่สมมุติขึ้นค่ะ ส่วนใหญ่นะคะก็จะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับเทวดานางฟ้านะคะ แล้วจบลงด้วยความสุขค่ะ เช่นเรื่องพระอภัยมณีนะคะ ปีเตอร์แพน หรือว่าแจ็คผู้ฆ่ายักษ์นั่นเองค่ะ สองนะคะ นิทานศาสนาค่ะ นิทานศาสนานะคะ ก็จะมุ่งเน้นเกี่ยวกับศีลธรรมนะคะ เช่น นิทานเรื่องชาดกต่างๆนะคะ สามค่ะ นิทานวีรบุรุษนะคะ ค่ะ นิทานประเภทนี้นะคะ ก็จะมีหลายตอนคล้ายคลึงกับชีวิตจริงนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องเล่าที่เกี่ยวกับวีรบุรุษนะคะ เช่น ตำนานสมเด็จพระนเรศวรนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ หัวข้อที่สี่ก็คือนิทานท้องถิ่นค่ะ นิทานท้องถิ่นท้องถิ่นนะคะ ก็จะเป็นนิทานเกี่ยวกับความเชื่อต่างๆ ประเพณี ขนบธรรมเนียม เช่นเรื่องผาแดงนางไอ่ สาวเครือฟ้านั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ นิทานประเภทที่ห้า นิทานตลกขบขันนะคะ ก็จะเป็นนิทานสั้นๆนะคะ อ่านเพื่อสร้างอารมณ์ขันให้กับผู้ฟังนะคะ หรือว่าผู้ที่เราซื้อหนังสือไปอ่านเช่นหนังสือนิทานขายหัวเราะนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ นิทานประเภทที่หกนะคะ นิทานอธิบายเหตุและผลค่ะ ส่วนใหญ่นิทานประเภทนี้ก็จะถามถึงเหตุผลต่างๆ เช่น ทำไมกาถึงสีดำ ค่ะ เจ็ดนะคะ นิทานเรื่องผีค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นความเชื่อเกี่ยวกับวิญญาณ เช่น เรื่องปอบผีฟ้า ผีกระสือหรือแม่นาคนั่นเองค่ะ สุดท้ายท้ายสุดนะคะ นิทานเกี่ยวกับสัตว์ค่ะ ก็จะเป็นนิทานที่มีสัตว์ต่างๆเป็นตัวเอก หรือว่าเป็นตัวละครที่มีความสำคัญในเรื่องนะคะ เช่น สุนัขกับเงานั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ประเภทของนิทานที่แบ่งออกเป็นแปดประเภท ต่อไปเราไปดูค่ะว่าประโยชน์ของนิทานมีอะไรบ้างค่ะ ค่ะ ประโยชน์ของนิทานนะคะ ก็มีมากมายเลย คุณครูจึงสรุปได้เจ็ดข้อดังนี้ค่ะ หนึ่งนะคะ กระตุ้นความคิดของเด็กค่ะ สองค่ะ ให้ความสนุกสนานเพลิดเพลินและให้ความรู้ สามค่ะ ให้ความคิดคติสอนใจ สี่ สะท้อนสภาพสังคม ห้า ทำให้เด็กเกิดจินตนาการความคิดสร้างสรรค์ค่ะ หก ปลูกจิตสำนึกให้เกิดความสามัคคี และ เจ็ด แก้ไขพฤติกรรมและสร้างคุณธรรมนั่นเองค่ะ ต่อไปเราก็มาดูหัวข้อที่สองค่ะ เรื่องการแสดงท่าทางประกอบเพลงค่ะ การเคลื่อนไหวร่างกายตามบทเพลงนะคะ ในท่าทางจะทำให้เราเนี่ยสามารถเคลื่อนไหวร่างกายได้ตรงกับจังหวะและทำนองของเพลงค่ะ เพื่อให้เกิดความพร้อมเพรียงกัน เช่นในหนังสือนะคะ ยกตัวอย่างเป็นเพลงป่าดงพงพีค่ะ ที่ให้อารมณ์สนุกสนานเพลิดเพลินนะคะ ต่อไปเรามาฟังสรุปกันค่ะ ค่ะ เรื่องจินตนาการสร้างสรรค์นะคะ ก็จะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับการแสดงท่าทางประกอบนิทาน และการแสดงท่าทางประกอบเพลงค่ะ เรามาดูหัวข้อแรกนะคะ นิทาน นิทานเนี่ยหมายถึงเรื่องเล่าที่สืบต่อกันมาจากอดีตจนถึงปัจจุบัน จะเป็นเรื่องจริงหรือไม่ใช่เรื่องจริงก็ได้ เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นตามจินตนาการก็ได้นะคะ ประเภทของนิทานก็แบ่งออกเป็นแปดประเภทนะคะ คือ หนึ่ง นิทานปรัมปรา สอง นิทานศาสนา สาม นิทานวีรบุรุษ สี่ นิทานท้องถิ่น ห้า นิทานตลกขบขัน หก นิทานอธิบายเหตุและผล เจ็ด นิทานเกี่ยวกับผี และ แปด นิทานเกี่ยวกับสัตว์ค่ะ ต่อไปเรามาดู ประโยชน์ของนิทานนะคะ ประโยชน์ของนิทานมีเจ็ดข้อใช่ไหมคะ จำได้ไหมเอ่ย นั้นเรามาทบทวนกันเลยค่ะ หนึ่ง กระตุ้นความคิดของเด็ก สอง ให้ความเพลิดเพลินและสนุกสนาน สาม ให้ข้อคิดและคติสอนใจ สี่ สะท้อนสภาพสังคม ห้า ทำให้เกิดจินตนาการความคิดสร้างสรรค์ หก ปลูกจิตสำนึกให้สามัคคีกัน และสุดท้ายข้อเจ็ดค่ะ แก้ไขพฤติกรรมและเสริมสร้างคุณธรรมนั่นเองค่ะ ส่วนหัวข้อที่สองนะคะ เรื่องการแสดงท่าทางประกอบเพลง ส่วนใหญ่การแสดงท่าทางประกอบเพลงนะคะ ก็จะแสดงท่าทางให้ตรงกับจังหวะและทำนองของเพลงนั้นๆค่ะ เพื่อเสริมสร้างความพร้อมเพรียงกันนะคะ และสามารถทำให้นักเรียนฝึกสมาธิได้ด้วยค่ะ เช่น เพลงป่าดงพงพีนะคะ ที่มีตัวอย่างในหนังสือจะให้อารมณ์สนุกสนานกันค่ะ ต่อไปเรามาดูการบ้านกันค่ะ ค่ะ การบ้านวิชานาฏศิลป์นะคะ ในเรื่องที่หนึ่ง จินตนาการสร้างสรรค์นะคะ เราก็จะมาทำการบ้านในหน้า หนึ่งร้อย ห้าสิบเจ็ด ค่ะ ตรงไหนเอ่ย ตรงคำถามพัฒนากระบวนการคิดด้านล่างนะคะ ในหนังสือเรียนของนักเรียนค่ะ มีจำนวน ห้า ข้อนะคะ เวลาที่นักเรียนทำเสร็จ หนึ่ง ข้อนะคะ ให้เขียนตอปต พอนักเรียนเขียนคำตอบเสร็จ ให้ขีดเส้นจบแต่ละข้อด้วยค่ะ ทำครบ ห้า ข้อแล้ว นักเรียนก็สามารถส่งได้เลยนะคะ ค่ะ คุณครูขอฝากผู้ปกครองและนักเรียนทุกๆท่านนะคะ ว่า หากนักเรียนไม่สามารถสะดวกส่งงาน ที่โรงเรียนนะคะ สามารถถ่ายรูปและส่งมาที่ ไลน์ อัลบั้มวิชานาฏศิลป์ได้เลยค่ะ อย่าลืมเขียนชื่อ นามสกุล ชั้นและเลขที่ ตรงหน้าที่นักเรียนทำการบ้านมุมบนขวามือนะคะ พร้อมกับระบุด้วยนะคะว่าทำหน้าที่เท่าไหร่ คุณครูจะได้ไม่เกิดการสับสนค่ะ แล้ว มาเจอกัน อี พี ต่อไปนะคะ อย่าลืม อย่าลืม อย่าลืมทำการบ้านนะคะ บ๊ายบาย